สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Among Trees นะครับได้เวลาเก็บกวาดของเราที่เรายังไม่ได้ฟาร์มเมื่อ part ที่แล้วนะครับ นี่โกยมาเลยครับตะปูของที่เราต้องได้ใช้นะครับเก็บให้หมด ไหนเหลือ เมล็ดไอ้ตัวนี้เมล็ด ตัวนี้รู้สึกว่าจะได้เอ้ยเดี๋ยว เพิ่งมาแล้วของเต็ม เนี่ยผมมาเก็บอะไรมาโอเคกินนี้แล้วกันครับเพิ่มรอดหารก่อน โอเค ปลดล็อกมาครับ เคลียร์ให้หมดก่อน ลวดตะปู ได้เลยเอ้าแท่งเหล็กตัวนี้ลืมได้ไงเนี่ย เฮ้ยหรือของมันเกิดมาใหม่ แล้วฟูอีกต่างหาก เอานี่อ๋อนี่คนละคนละคนละใช่ใช่ใช่ เชือกหูของเต็ม อันนี้ของฟูอะ <laughs> ฟูอย่างเยอะ เฮ้ยแมปครับ เออครับแมป วิวฮันวิวฮันหรอ ที่ค่าอะไรวะเดี๋ยว ต้องทิ้งอะไรสักอย่าง ต้องทิ้งต้องทิ้งอะไรเนี่ยกินนี้แล้วกัน เออเอ้ยโคตรเสียดายเลย ตรงนี้มันจำเป็นหมดนะครับเชือกก็จำเป็นอะเอออันนี้แล้วกัน กินนะไม่ต้องทิ้ง เชือกเก็บ เก็บครับเราจะไม่ลงเรือไว้นะพวกนี้มันหายาก ผมลืมดูว่าเชือกมันคราฟได้ไหม <laughs> อันนี้หมดละอันนี้เป็นเมล็ดจำได้จำได้ เมื่อกี้แมปวิวฮันฮันติ้งฮัน วิววิวฮัน น่าเป็นที่ไอ้เนี่ย แมปไม่มี เอ่อไม่มี อันนี้ตุ้งดอกไม้อันนี้ไปเจอละหุบเขา อันนี้เอ่อห้องคราฟ ไม่มีแฮะ มันต้องไปคราฟแผนที่จริงอะนะครับ เอากล่องนี้มีแอบกล่องนี้มีแอบ โบ๊ะก็ให้โอเคแท่งเหล็กครับ เป็นตัวนี้เป็นที่สุดท้ายครับที่ผม หาเจอนะในการสำรวจ แท่งเหล็กแล้ว เฮ้ยตะปูกับผ้าโอเคขอบคุณครับโอ้โหอย่างเยอะเลยกล่องนี้ คนไอ้กล่องที่เป็นเซฟก่อน ล็อกปิกฮะ เอ่อเมล็ดเมล็ดเมล็ดตัวนี้เรามีแล้วนะครับ ไม่เอา เมล็ดอันไหนมีแล้วเราจะไม่เก็บ ตอนนี้ <laughs> ไม่มีที่เก็บนะฮะ อะไรที่ไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องเอาเฮ้ยแมป อีกแล้วครับ Limit map เออ hunt for เดี๋ยวผมว่าเราต้องไปตามเก็บไอ้แผนที่แบบนี้นะฮะเพื่อให้เขียนแผนที่บนแผนที่อีกทีหนึ่งก็คือเขียนแผนที่บนแผนที่ของเราอีกทีหนึ่งไอ้พวกนี้เป็นเศษแผนที่นะครับประมาณนี้ นะเอาเป็นว่าเราต้องไปทำแผนที่ซะแล้วนะครับแบบจริงๆจังๆ โอเคนอตครับขอบคุณครับ แผนที่มันทำไม่ยากนะครับใช้เศษผ้ากับไอ้เจ้าบลูเบอรี่นะครับแบ็คบลูเบอรี่อะไรเนี่ยนะครับ ประมาณนั้น ตับลูเฮ้ยน่าจะพอทำไอ้ store แล้วมั้งนะครับทำคลังเรา ตอนนี้ผมอยากได้ที่เก็บของมากครับ เออตรงนั้นเคลียร์ บางทีมอาจจะมีกล่องที่แบบแอบซ่อนอยู่ก็มีนะบางทีมอยู่ไกลๆอ่ะใครเพื่อนฮะ โอเคน่าจะหมดแล้วครับ หมดแล้วนะ ตรงนี้ถ้าเดินไปต่อมันจะเจออะไรอ่ะแต่พื้นที่อยากกว้างเลยครับ มีช่อง มีช่องไปเปล่า มีทางลัดไปบ้านไหม อ้าว ตันโบเลยครับตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เจอไอ้เจ้าบลูเบอรี่ฮะ อ้าวเก็บไม่ได้ ตะไคร่น้ำตะไคร่น้ำเก็บไปก่อน เผื่อไม่ได้ใช้ อู้ถ้าเดินอ้อมนี่ไกลนะ โอเคถือถือว่าเดินสำรวจแล้วกันนะครับเดินอีกนิดนึง แล้วก็อ้อมไปไอ้นี่ฟู นี่เจ้าแบ็คเอ่อแบ็คเบอร์รี่ตรงนี้นะครับ แบ็คเชอร์แบ็คเชอรี่เหรอ ใช่เบอร์รี่นะครับเป็นเชอรี่ นี่เก็บไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยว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 ขาดน้ำ ยโด มีลำธารไหมแถวนี้ โอ้เดินโอ้เดินอ้อมสกไกลเลย จิบหายแล้วครับ มีอะไรที่แบบเดิมแล้วได้นะปะอันนี้ไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวหาลำธารหาลำธารด่วน ก่อนจะซีครับ ผมว่าถ้าขาดน้ำเลือดอาจจะลดลงเรื่อยๆก็ได้นะครับ โอ้โหผมไม่น่าเดิน <laughs> อ้อมมาทางนู้นเลยครับคืออ้อมโคตรไกลเลยอ่ะ โอ้โหแล้วบ้านอยู่อีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับโอ้โหดูจากไอ้พิกัด mark รูปบ้านไปแล้วบ้านหลังเล็กจัดเลยถ้าอยู่ไกลแล้วคือตอนนี้ผมไม่สนใจเรื่องไม้แล้วผมสนใจแค่น้ำนะ เฮ้ยเจอบ่อน้ำครับ ใช่เปล่า เนื้อตัวเองตาฝาด <laughs> ได้เป็นบ่อน้ำที่เดิมเรานะครับที่อยู่ใกล้บ้านลำธารใกล้ๆบ้านนะครับ โอ้ขาดน้ำตายพอดีโอ้โหนิดเดียวฮะ ถ้าผมเดินกลับทางเดิมอ่ะจะใกล้กว่านี้นะอันนี้แบบโอ้อ้อมแบบ โคตรไกลเลยครับโอ้เดี๋ยวขอซดน้ำก่อนตอนนี้ ใกล้จะมืดแล้วด้วยโอ้โหขอบคุณครับเฮ้ยน้ำลำธารดิเชฟอยู่ได้จริง <laughs> มีอะไรกินได้บ้างไหมเนี่ยโอ้โหตัวนี้ กินไปเลยแล้วกันครับใกล้บ้านละเห็ดก็กินได้เพิ่มเลือดด้วย กินไปรวดนะฮะ โอเคตอนนี้คืออยากทำไอ้ห้องเก็บของกับห้องครัวนะเพราะแบบอยากทำอาหารแล้วนะ คืออาหารในพวกนี้มันเพิ่มหลอดอาหารไม่ได้เยอะนะครับ แล้วก็อีกอย่างการจะเดินทางไกลๆต้องมีกระติกน้ำครับ โคตรเร็วนะฮะ แป๊บๆวันที่ห้าละ โอเคอะไรกินได้บ้าง กินไปครับ แล้วก็ตอนนี้เราสามารถทำอะไรได้บ้างฮะเอ่อ deep wood อยากทำห้องครัวไม้แพงยังหาได้อยู่นะครับ ตะปูลวดเอ้ยครบเลยฮะตอนนี้ ทำคลังก่อนปะคลังเก็บของนะเผื่อจะได้เก็บนู่นเก็บนี่ได้เยอะนะครับ เดี๋ยวขั้นแรกต้องไปหาไม้แพงก่อน ไม้เพียงไม้เพียงยี่สิบกว่าเลยวะ เยอะจริงอะไรจริงครับใครน้ำเก็บไปก่อน ไม้แพงไม่เป็นไรครับเรามี ขวานอยู่ไม้แพง อีกแปดอันโกยแถวนี้เลยครับ ขวานก็มีประโยชน์นะตัดไม้ได้ อืมตัดไม้สูงจะได้ไม้แพงนะครับ <laughs> โคตรเทพอะ โอเคขอบคุณครับเก็บหมดเลยไม้แพงก่อน ฮะ โอ้โหแล้วตัดหนึ่งต้นคือได้ไม่กี่ท่อน ยี่สิบแปดอันเหรอ โอ้โหนี่สิบสามอันโอ้ ซัดไปครับโอเค จำได้ว่าไอ้ต้นไม้นี้ผมเพิ่งตัดเมื่อ part ที่แล้วนะครับ part นี้มันโตเลย โอเค ได้อีกแล้วครับโกยให้หมด อ่ะเดี๋ยว ไอ้ต้นนี้ตัดไม่ได้ ไอ้ต้นเล็กอ่ะหรือมันยังโตไม่เต็มที่ก็เลยตัดไม่ได้วะ ตัดได้แค่ต้นใหญ่นะครับ เอา <laughs> ไม้ตัดได้เป็นบางชนิดด้วย อ่าโอเคไม่เป็นไรครับ บางชนิดเราก็ตัดไปเยอะนะ แพงมา มาต้นเบลเลอร์แถมได้ไม้แค่สามท่อนได้เท่าไหร่แล้วตอนนี้ โอ้อีกยาวไกลครับ โอเคต้นสุดท้ายครับ โค่นลงมาซะดีๆ อ่า โอเค ตามมันสุดท้ายพอดีเลย ครบแบบหมอเจาะพอเจาะครับ stick เราไม่ต้องเก็บนะ เกียร์เก็บอะไม่ค่อยได้ใช้ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาตามเก็บนะตอนนี้คลังยังไม่มี ทำไว้นี่ก่อนใช่ปะ เอ่อ อันนี้ใช้อะไรใช้น็อตเฮ้ย ใช้ต่างกับไอ้ตัวนี้ครับไอ้ตัวนี้ไม่มีน็อตอ้าวงั้นจัดเลยครับ เย็ดดูเพิ่มเป็นชั้นสองครับ ช่าง work เป็นเอ่อห้องใต้หลังคาแล้วก็โอ้โหที่เก็บครับ ว้าว โคตรเฟี้ยวเลยนี่ทำอะไรได้ต่ออีกเนี่ย ไอ้ตรงนี้เป็นห้องเย็บผ้านะครับเอ่ออันนี้มัน ด็อกเบสแตมอะไรวะแล้วก็ไม้แพงแล้วก็กาวนะครับ น่าเป็นต้นอะไรสักอย่างนะครับ แต่ตอนนี้ยังหาไม่ได้โอเค ยังหาไม่ได้ก็เราอย่าพึ่งครับเราทำห้องเก็บของก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปทำห้องอาหารใช่ใช่ใช่แล้วก็โอ้โหห้องเก็บของอย่าง work เก็บ stick ไปก่อน แท่ง นี้เก็บไปครับ เฮ้ยถ้าเลยขาดเดี๋ยวเราค่อย ข้างบนเป็นน่าเป็นที่เก็บของแบบเอ่อของอะไรที่เขาไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เช่นพวกเห็ดพิษหรืออะไรนู่นนี่นั่นอาหารที่ยังปรุงไม่ได้นะครับเก็บไปเถอะข้างล่างไว้เก็บแบบเอานี่เต็ม คนคนคนของขึ้นข้างบนนะครับ นี่เก็บไว้หมดเลยปับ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  อะไรที่เราอยากได้เดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปเอานะครับ ให้เก็บพวก มาเก็บให้หมด ว่าต้องไปไล่เก็บไม้ stick ไว้ครับเผื่อเดี๋ยวเราได้ใช้ในภายภาคหน้านะ ว่ามันต้องได้ใช้อะเอาเต็มนะครับกล่องนี้ ยัดกล่องนี้ต่อครับโอเค นะ ต้นท้ายครับเดี๋ยวจะหั่นไม้ต่อเพื่อไปทำในห้องครัวนะครับตอนนี้ขี้เกียจหาอาหารแบบ เออพวกเห็ดอะไรแล้วแบบมันเพิ่มยากนะ อืมเราต้องแบบทำห้องครัวแล้วก็ปรุงอาหารไปด้วยนะครับ มันจะได้เพิ่มหลอดอาหารเราเยอะๆนะ นี่ต้องไปทำก่อนครับแล้วก็ไม้ไอ้ตัวดีบูทนะไอ้กิ่งไม้ใหญ่ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันหาได้จากไหนนะแต่ส่วนมากครับเดินหาจากลำธารอ่ะน่าจะมีแต่ไม่รู้ว่ามันจะมีต้นไม้ที่มันตัดได้ไหม แต่เท่าที่ผมดูดูแล้วมีแค่ตัดได้แค่ไม้แพงกับไม้สติ๊กเท่านั้นครับ ที่เหลือไม่มีอะไรเลย เอ่อครบครับเอ่อ driftwood แล้วก็น็อตสามเอ้ยน็อตสี่ driftwood สาม driftwood ผมมีอยู่นะครับพอพอมีสกิปมีอ่านี่ครับแล้วก็น็อตน็อตเอ้ยเหลือเหลือ มาห้องครัวครับ Cooking Room นี่ที่ทำอาหาร นี้ใส่ไม้ stick ครับ มีทำที่เดียวใช่ปะอันนี้รู้สึกจะเป็น green greenhouse เรื่องกระจก อ่าเฮ้ยน่าจะเป็นที่ปลูกผักเปล่า ใช่ใช่ครับ greenhouse ใช้ไม้แผงกับเอ่อแผ่นสังกะสีนะแผ่นเหล็กแล้วก็กาว แต่ตอนนี้ยังไม่มีอุปกรณ์ครับเราจะเพิ่งทำแล้วกันนะ เดี๋ยวขอเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำน้ำกับอาหาร เอารีบเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ฝั่งนี้ก็มีที่ทำอีกเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งดูเออมีอะไรให้กินไหมตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวน้ำน้ำ ว่าต้องทำเบ็ดเบ็ดไปตกปลาแล้วเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ห้องก็มีแล้วงั้นเห็ดที่กินไม่ได้ครับ เห็ดที่พวกต้องเอาไปเอาไปปรุงอ่ะเออมีอะไรบ้างนี่เอามาให้หมดครับ เดี๋ยวไม้ติ๊กเก็บไปก่อน เออ ดิบด้วยน็อตเก็บไปครับเดี๋ยวเราไปทำอาหารเดี๋ยวต้องไม้ stick ด้วยดิ stick stick ไปใส่ในเตาครับ เอาสิบอันพอครับ โอ้ยน้ำก็จะขาดอีก โอ้ไปไปตัดต้นไม้แล้วลืมดูเลยครับ ทำอะไรได้บ้างเนี่ย เห็ด เอา หยิบอ๋อนี่ เพิ่มเวลาเห็ดตัวนี้ เพิ่มหลอดอาหารเพิ่มหลอดเลือดเพิ่มหลอดนู่นหลอดนี้โอเค คุกไปครับแต่เรายังขาดไม้สติ๊ก ใส่ไปเยอะแค่ไหนเนี่ย ฮะ เดี๋ยวเราอย่าเพิ่ง หนึ่งท่อนต่อไอ้นี่เฉยๆเอ้า กิ่งหนึ่งนี่ใช้ได้อย่างนานนะครับ เฮ้ยตักใส่ โหลด้วยเรามีโหลครับนี่โหลไม่รู้มาจากไหนครับซดเลยแล้วกันนะเฮ้ยเต็มเปี่ยมครับ อาหารทำนิดเดียวกินได้เยอะ แต่ตอนนี้ชีวิตผมจะขาดน้ำเดียวนะ <laughs> ไม่รู้กระติกน้ำใช้อะไรอีกนะครับต้องไปดูอีก ตอนนี้ต้องเดินไปลำธารแล้วก็ไปกิน เอาละตอนนี้ชีวิตเริ่มสะดวกสบายขึ้นแล้ว อาหารทำไม่ยากนะครับ ใส่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากกินนะครับลงไป <laughs> เรื่องรสชาติไม่ต้องห่วงนะครับแล้วแต่เลย โอเคเก็บมา เฮ้ยจะขาดน้ำอีกแล้ว เอาละฮะพูดถึงขาดน้ำอาหารมันต้องมีปลาดิต้องมีแบบ เอ่อลองกินหลายๆหมูอาหารจะกินแค่ผักเออ ผลไม้อะไรนี่ไม่ได้นะอ่านี่ให้ดูดิวูดหาได้จากลำธารนะ เท่าที่รู้นะ มันมีต้นไม้ที่ตัดเป็นดิวูดได้ไหม อืม ไม่น่าจะมีครับ ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยเห็ดไปทำอาหาร ขอบคุณครับโกยไม้หมด มีอะไรไหมมีสติ๊กเก็บไปหมดครับตอนนี้ ไม่ต้องห่วงเรื่องที่เก็บของแล้วคลังมีอย่างเยอะ แล้วก็ไอ้ข้างบนชั้นสองเป็นที่เย็บผ้าใช่ไหมครับมันน่าจะมีการทำกระเป๋าแล้วก็ ทำเสื้อผ้าจากบนนั้นนะ อ่ะแล้วก็นะครับการที่เราจะออกสำรวจพื้นที่ไกลๆอ่ะมันต้องแบบอืมต้องมีกระติกน้ำแล้วก็อาหาร โอ้ติกน้ำแผ่นเหล็ก น็อตเชือกแผ่นเหล็กผม ไอ้แผ่นเหล็กกับน็อตมันใช้อะไร แท่งเหล็กอันนี้น็อตกับปู เฮ้ยเฮ้ยโอกาสโอกาสครับได้มีนะครับ เอาละวุ้ย เดี๋ยวดูห้องนี้ซิห้องอะไรอ่าห้อง beer room ห้องเบียร์เบียร์อะไรอ่ะ ใช้เห็ดแล้วก็ไม้ แล้วก็ dog base stamp ห้องเบียร์เหรอห้องทำเบียร์มีด้วยเหรอ ในป่าอย่างนี้เนี่ยนะ โอเครู้สึกจะมี พื้นที่เข้ามาสามที่นะครับ ตรงชั้นล่างนี่มีสองข้างบนอีกหนึ่งนะครับห้องเย็บผ้าประมาณนี้ แล้วก็การจะเดินทาง เดี๋ยวลองคราฟไอ้นี่ดูนะครับลองทำติกน้ำ ติกน้ำมันใช้น็อตกับไอ้ตัวนี้ น็อตก็ต้อง แท่งเหล็กแท่งเหล็ก แท่งเหล็กมีหนึ่งอุ้ยมีสิบอุ้ยว่าน่าจะได้เลยอะ โอเคเดี๋ยวไม้เราเก็บไว้ชั้นนี้แล้วกัน ไม้ครับไม้เก็บไว้นี่ใครน้ำน็อตมาเชือกมา นี่เก็บพวกเออไม้แล้วกัน นี่เก็บพวกวัสดุนะครับ เมล็ดพืชเก็บแยกอีกทีหนึ่ง ไม้เอาไม้เต็มเมล็ดพืชเก็บไว้ฝั่งนี้แล้วกันครับ ต้องแยกโซนแยกโซน ไม้มา เก็บไปครับ มานี้แล้วก็พวกทำอาหาร ทำอาหารมันน่าจะมีคลังเนอะเออคลังแบบ ที่เก็บของมันอยู่ข้างล่างอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวใช่ใช่ใช่ งั้นเราก็ไปเก็บกล่องข้างล่างดิ <laughs> พูดได้งงทำไมเนี่ยเออนี่นี่นี่ มันมีที่เก็บอยู่ครับ นี่กล่องนี้เลยไว้เก็บอาหาร เวลาทำอาหารจะได้ทำง่ายครับไม่ต้องเดินขึ้นไปชั้นบน จะ <laughs> เดินขึ้นไปเหนื่อยทำไมนะฮะ กระติกน้ำ ใช้น็อตสองแล้วก็แผ่นเหล็กสองครับ แผ่นเหล็กสองน็อตสอง อันนี้ก็ต้องคาบ หนึ่ง คาบมาสามอัน โอเคแล้วก็คาบนี้อีกหนึ่ง มีคาบนี้สองดิ แล้วต้องคาบไอ้น็อตนี้ใหม่อีกหนึ่ง ใช่เปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ อ้าวใช่เฉย คำนวณผิดแล้วนะฮะโอเค อ้าวเรียบร้อยครับเอ้า แล้วจะเดินออกทำไมกระติกน้ำอยู่ข้างล่างโอเคโกยเลยครับ อุปกรณ์เดินทางไกลของเราครบแล้วแต่ตอนนี้ผมอยากได้แผนที่เพิ่มนะ แล้วมันน่าจะเปลืองช่องเราด้วยนั่นไงฮะว่าละ ติกน้ำโอ้อยู่น้ำได้น่าจะเยอะพอสมควรครับ การเดินทางออกสำรวจ แผนที่ผมว่ามัน ไอ้เข็มทิศเข็มทิศไม่น่าจะนำทางกลับบ้านนะเพราะ เรามันมีพิกัดหมายกันแล้วไง แต่มันน่าจะนำทางไปที่ไหนสักแห่งอ่าในตรงนี้ไม่รู้นะครับ นี่แบ็ค แบ็คเชอรี่นะครับเราไม่มีตอนนี้ ตอนนี้สึกผมจะกินหมดแล้วไอ้แบ็คเชอรี่ตัวนี้นะครับ ในครั้งไม่มีตัวนี้ที่เก็บอาหารละกันข้างบนเป็นเก็บของชุลุยชุล่ายไปนะครับ เข้าสู่วันที่หกให้แล้วนะครับ อยากทำแผนที่จริง งั้นต้องต้องไปสำรวจครับ save ก่อนเอ่อกระติกน้ำมันใส่ช่องได้ปะ ไม่ต้องใส่หรอ ไม่ต้องใส่ในช่องเก็บได้เลยปะโอเคเดี๋ยวดูลำธารก่อนครับ ลำธารนี้โคตรสะอาดอะกินได้ตลอดแล้วไม่มีอะไร อันนี้มีดิดื่มน้ำ อ้าวมีแต่แบบดื่ม แล้วเก็บน้ำยังไงอ๋อนี่ไงครับเก็บในตัวเลย นี่แล้วเวลาจะกินอ่ะ โอ้กดโอ้ก็กดเข้ามากินในนี้ครับเวลาจะเก็บก็เก็บในนี้ โอ้นึกว่าจะแบบเอ่อมีแอนิเมชันแบบ ตักน้ำด้วยนะครับ เอาล่ะตอนนี้เราก็รู้สึกว่าจะเดินทางไกลได้แล้วนะครับ ตอนแรกกะจะทำเบ็ดตกปลา <laughs> แต่ยังฮะยังยังเราสามารถเอาพวกเห็ดอะไรไปทำอาหารได้ยัง พอเลี้ยงชีพตัวเองได้อยู่นะครับ ถ้าตอนนี้เราจะออกสำรวจเลยนะครับมันก็ต้องเตรียมอะไรหลายๆอย่างนะครับ เช่นน้ำอาหารนะครับแล้วก็ เอ่อพวกผลไม้ที่มันเพิ่ม หลอดอุณหภูมิด้วยเผื่อกลางคืนเรากลับบ้านไม่ทันนะผมว่า ใช่เลยครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวขอทำอาหารก่อน เก็บเชือกอะไรก่อนนะครับคือผมอยากทำแผนที่จริงนะว่าทำอาหารเสร็จเราออกไปหานั่นดีกว่าครับ ไอ้ black cherry นะครับแล้วก็ผ้าเศษผ้ามีอยู่นะครับ เอาเห็ดเอาเห็ดนี้มาทำอาหาร ทำไว้เยอะๆเลย นี่หนึ่งอัน สองอันอู้สองอันนี้เพิ่มแค่หลอดอาหาร ไอ้นี้ล่ะ อุณหภูมิโอเคเดี๋ยวเพิ่มแค่หลอดอาหารแล้วกัน นี่ cooking หม้อเดียวครับไม้ใส่แท่งเดียวนี้เหลือๆเลยนะ ทำได้ได้สองสามหม้อนู่นนะครับเอ้ยได้ริ้ว ตักมา หลูมาจากไหนไม่รู้นะครับ แต่นี้ตอนนี้ซุดก่อนแล้วกันครับ อ้าวกีตีมครับ ทำอีกอันแล้วกัน ใส่ตัวนี้เพิ่มอุณหภูมิ โอเคอาหารตัวนี้จะเป็นอาหารใช้เดินทางนะเพราะมันมีเอ่อหลอดเพิ่มอุณหภูมิด้วย โอเคหนึ่งโหลก็พอครับ อันนี้โคตรชอบไปตักเอาอาหารอะไร <laughs> โอเค เก็บตรงนี้ไว้ก่อนครับเราไม่ต้องไปด้วยนะ ทำหนึ่งอันก็พอกระติกน้ำเอาเดี๋ยวกระติกน้ำไม่ได้จะเก็บ นี่หนึ่งโอ้กินเดียวเต็มเลยครับ รู้สึกว่าจะเจอพื้นที่ใหม่นะครับนี่ พื้นที่ เก็บของเราใหม่ครับแล้วมีเสาเหล็กสองเสาด้วยเยโต ของต้องเยอะแน่เลยครับ รู้สึกจะมีซากปรักหักพังอะไรเยอะแยะเลย เอ้ยตรงนี้อยู่หลังน้ำตก ใช่ใช่ อยู่หลังน้ำตกแล้วคือตอนนี้ผมเก็บของอะไรไม่ได้นะครับ <laughs> ของเต็ม เอ่อมันอยู่หลังน้ำตกไอ้ตัวนี้เป็นที่กั้นเหรอโอ้ของอย่างเยอะ อยากได้จริงแต่ตอนนี้ของผมเต็มขี้เกียจเอาออกด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยมาฟาร์มแล้วกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจออะไรเจอ blueprint unlock อะไรครับ pickaxe เอา unlock pickaxe ใหม่ครับ pickaxe ที่ขุดนะครับเฮ้ยเราจะได้ขุด ขุดขุดอะไรอะ ไม่เห็นอะไรที่ขุดได้เลยนะตอนนี้ <laughs> เอ่อ เอาไปขุดดินเปล่า ตรงนี้กินได้โอเคสุดเลยครับ พืชใหม่เปล่าเอ้ยพืชใหม่ครับ กูสเบอร์รี่ เอาแล้วมีพื้นที่ตรงนี้อีก เฮ้ยเดี๋ยวมันอยู่ใกล้กันจริงครับ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่จะบอกนะเป็นไอ้ที่อยู่ข้างบ้านเราอะ อ้าวใช่จริงครับดู เดินวนมาที่เดิมเอา วกสิครับ แล้ว black cherry ผมไม่เจอเลย ระหว่างที่ผมเดินหา black cherry อยู่นั้น อันนี้ก็ยังไม่ใช่ <laughs> ผมก็เจอทางไป อีกฝั่งหนึ่ง เอาละครับแผนที่เริ่มกว้างขึ้นทุกที จะไม่ทำ map ได้ไงนะฮะ เอามันมีสองฝั่ง เดโดแถวนี้มี black cherry ผมไหมผมหามาครึ่ง map แล้วนะ คือแต่เห็ด <laughs> ไม่คือตอนแรกอะมันอย่างเยอะนะในตัวผมแล้วผมไปกินหมดไงเฮ้ยอะไรอะไรอีก อย่าบอกนะบูปรินอ้าวโกยแล้วครับ เอ่อ water cash blueprint water อ๋อไอ้บัวรดน้ำใช่ใช่ใช่ แล้วไอ้แบ็คเจอรี่ เอาไม่ใช่สถานที่ใหม่เออใช่ใช่แหละนะครับ แต่มัน เออเป็นสถานที่อีกแบบหนึ่งมั้งนี่ใช่ไหมไม่ใช่อีก เดี๋ยวเดี๋ยวมัน เกิดเป็นฤดูเหรอเนี่ย นอนก่อนละฮะหลังจากที่หาแบ็คเจอรี่ไม่เจอ <laughs> เดินมาครึ่งค่อนแมปเลยนะครับ เอาละฮะหนึ่งอาทิตย์แล้วที่เราอยู่ ในป่าแห่งนี้นะฮะ โอเคหิวหิวมากมากตอนนี้ สดเลยครับน้ำน้ำโอเคน้ำยังไม่ขาดครับ อาหารเก็บไปนะ เก็บให้หมดครับเออโอเค เอาละครับรู้สึกว่าการทำแผนที่ใน part นี้ก็คือคงไม่สำเร็จหรอกนะครับ แบ็คเจอรี่ผมหาไปครึ่งค่อน map แล้วยังไม่เจอเลย สรุปคงต้อง ไปหาต่อใน part หน้านะครับ อืมมันไม่เจอจริงๆอะ <laughs> โอเคก็สำหรับ part นี้ผมคงต้องขอลาเพียงนี้แล้วกันครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามมารับชมครับแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าครับสวัสดีครับ